สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แล้วก็สวัสดีคุณแม่
จ้
ค่ะ
นภาด้วยนะคะ
า
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามคุณแม่นภาค่ะ ซื้อรถกับพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ดีดีดีจ้ะดีดีเลยแล้วก็แบบรวดเร็วทันใจ
เจอพี่นัทที่ไหนคะ
คุณคุณคุณลูกชายของคุณแม่เป็นคน
คุณลูกชายเขามาติดต่อ
อ๋อติดต่อม
ติดต่ออีกทีหนึ่งใ
อ๋อจ้ะ
า อืม
ช่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยได้มารับรถด้วย
พอดีมางานงานบวชในในเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยใช่ใช่
แถวนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่มาไกลไหมคะ
แถวเขื่อนป่าสักอะจ้ะ
เขื่อนป่าสักคุณแม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพด
ส่งทั่วประเทศเหรอคะคุณแม่
ไม่ไม่ก็ส่งที่ที่เออโรงงานน้ำตาลเออใกล้ๆเขื่อนเนี่ย
อ๋อ ก็ปลูกแล้วทำงานแต่ทำส่งโรงงานน้ำตาลเลย
ใช่
เป็นไร่ใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะแม่
ก็ไร่ใหญ่ๆหลายร้อยไร่หลายร้อยไร่
หลายร้อยไร่เลย
โอ้หลายร้อยไร่เลย ชื่อไร่อะไรคะคุณแม่
ชื่อไร่เป็นแบบมันจะมีเอไอสอลุงนภากับสอเอ่อคล้ายเพชร นามสกุลสอลุงนภาคล้ายเพชรเนี่ย
อ๋อ ทั้งสองไร่นี้ของคุณแม่หมดเลย
ก็เออ
<laughs> เพื่อจะได้ไปอุดหนุนอ้อยคุณแม่
<laughs>
<laughs> โอเค
ได้ค่ะ แล้วไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ไฟแนนซ์ดีจ้ะ รวดเร็วทันใจแล้วก็แบบไม่เป็นไม่มีปัญหาเยอะไม่เรื่องมากเนี่ย
กี่วันคะคุณแม่
ที่ที่เข้าไปติดต่อนะแค่ไม่กี่วันเอง
ค่ะ รู้หมดเลย
ที่ จ้ะแล้วก็โทรก็มีโทรไปก็มี
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่ถ้าเกิดของตัวเองนะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบฟอร์ดที่แบบเอาแบบมาจากพ่อแม่ที่เขาอะไรให้อย่างเงี้ยเคยใช้อยู่แต่มันเป็นรุ่นแบบเก่ามากๆอืมอืม
อืมแสดงว่าเป็นลูกค้าเก่าก่อนเสร็จ
อืม
ถ้างั้นก็ต้องสอบถามคุณแม่ว่าทำไมถึงมั่นใจแล้วทำไมต้องเป็นฟอร์ด
ชอบ <laughs> สวยดีสวยแล้วก็ชอบเพราะแถวบ้านเนี้ยออกกันเต็ม
ก็คือทั้ง
อืมคือแบบมันมันมันเป็นเป็นแบบมันเท่อะมันใหญ่แล้วมันก็แบบดูดีอย่างเงี้ยอืม
เขื่อน แล้ววันนี้มาดูตัวรถแล้วคุณแม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ชอบ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ชอบสวยดี
<laughs> แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะคุณแม่
<laughs> ดีจ้ะดีดีมาก
ขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
<laughs> โอ้มาคุณแม่ชอบขนมด้วย
<laughs> อืม
<laughs> โอเคค่ะ นอกจากเสียงจากคุณแม่แล้วเดี๋ยวจะให้ทางพี่พี่นัทมีอะไรบอกถึงคุณแม่แล้วก็ถึงลูกชายคุณแม่ด้วย
จ้ะ
ก็นัดก็ขอบพระคุณคุณแม่นะคะมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้นัดดูแลรถใหม่ครั้งนี้ก็ขอให้คุณแม่ค่ะเฮงๆรวยๆเป็นรถขนเงินขนทองขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ
จ้ะ จ้าสาธุสาธุ
ขอบคุณนะคะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ใครที่สนใจในรถแบรนด์ฟอร์ดของเรามาได้ที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า หรือติดต่อกับพี่นัทคนสวยคนนี้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ให้พี่นัททิ้งเบอร์โทรไว้หน่อย
ได้ค่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจรถก็สามารถติดต่อนัดได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า ห้า สาม หก ค่ะยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เฮงๆรวย ๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ